ขนไม้เก่าทิ้งซื้อไม้ใหม่ซะอย่างนั้น อืม แต่มันก็ต้องซื้อนะคะ เพราะว่าของเก่าตรงปลายมันอะมันเปื่อยหมดแล้วนะคะ ก็ต้องซื้อของใหม่เนาะ ไม้เมยเขาก็ต้องมีเขามีขายนะคะ แต่ขายเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรไซส์ไหนราคาเท่าไรอะไรเงี้ยเขาจะแขวนเขาจะมีติดไว้ที่ที่หัวไม้นะคะ เดี๋ยวป้าโมนาจะพาดูนะคะ เอ่อ นี่เขาจะมีราคาเขียนติดไว้เลยนะคะ เนาะ ความสูงความยาวนะคะเจ็ดคูณร้อยหกสิบอะไรอย่างเงี้ย อ่าส่วนตัวนี้ก็ห้าคูณร้อย ห้าสิบความยาวร้อยห้าสิบความกว้างของนี้คือศูนย์จุดห้าเนาะ ประมาณนั้นนะคะ เนาะ ตามนั้นนะคะก็จะมีตอกทุกตัวเลยนะ นะคะ ตามนี้จ้า ไม้ ซื้อทุกอย่าง แม้กระทั่งที่ตั้งอ่า อันนี้ที่ตั้งอ่าดอกไม้เนาะให้ดอกไม้เขาเลื้อยตามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เนาะดินโมนาก็มาซื้อที่นี่นะคะ เอ้ยซื้ออ่าที่ที่ชื่อร้านเดียวกันแต่ไม่ใช่ซื้อที่นี่เนาะ แม้กระทั่งลวดที่เขาเอาไปมัด มัดตามอ่ากิ่งไม้นะคะ ตามกิ่งสีเขียวๆนะเขาก็มีขายนะคะเขาขายกันแบบนี้เนาะ ที่นี่อันนี้เป็นระแนงที่ให้ดอกไม้ขึ้นนะคะ อุ้ยรูปหัวใจ นะคะ ก็ประมาณนี้ วันนี้ก็พามาเดินดูซื้อ ของขายเขาอยากได้กี่ชิ้นเขาก็หยิบเอาเองเลยนะคะ ซื้อเองอ่ะ คนซื้อมาหยิบเองอะไรเองทุกอย่างเขาไม่มีพนักงานมายกให้เรานะคะ หยิบเองแต่เขาจะมีรถมีอะไร service ให้นะคะ มีรถมีอะไรให้รถลากรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค วันนี้ก็พาดูตามนี้เลยจ้า ซื้อกันแบบนี้เลย ซื้อไม้ซื้อไม้ ปูนนะคะ ปูนก็มีแบบนี้ นะคะ อันนี้ก็ขายเป็นก้อนไป ก้อนละยี่สิบสองโคนนะคะ อันนี้มีสองรูนะคะ ก้อนละยี่สิบสอง ก้อนละร้อยกว่าบาทนะคะ เนาะ ปูนแผ่นจะใช้กี่แผ่นเขาก็ บล็อกบล็อกบล็อกไว้ให้เลยนะคะ ตามนี้ มีทุกอย่างนะคะ ซื้อเองหยิบเอง แล้วเราก็เข็นไปจ่ายเองด้วยนะคะ เนาะ วันนี้ก็พามาเดิน แม้กระทั่งพลาสติกนะคะ พลาสติกก็ซื้อเอง หยิบเองขายเองนะคะ หยิบเองไปเลยว่าอยากได้พลาสติกแบบไหน นะคะ อันนี้ก็เป็น นี่ไอ้นี่ที่พับที่ป้าโมนาเพิ่งเอาไปทิ้งนะคะ ตะละแนงตะละแนงที่เราจะทำรั้วข้างบ้านก็แบบนี้ได้เลย แล้วแต่เราจะซื้อนะคะ โอเคค่ะ พลาสติกถังใหญ่ ไปเล่นน้ำสงกรานต์